สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับช่วงของ Deck Showcase ในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ หากย้อนกลับไปประมาณ สองถึงสาม patch ก่อนหน้านี้นะครับ จะมี หนึ่ง deck ครับ ที่สามารถเอามาใช้เคาน์เตอร์กิลาติน่าดาร์กไลได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือ deck มัสเคอร์เนียกับจูเนเปอร์นะครับ แต่ว่าอยู่ๆ deck นี้ก็หายไป เพราะว่าในช่วง สองสาม patch ก่อนหน้านี้เนี่ย deck ไฟมันมาแรงจริงๆครับ มันเลยทำให้ deck หญ้าเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างลำบาก แต่ณวันนี้ครับ patch ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Secluded Spring เนี่ย deck ไฟมันหายไปครับ เพราะว่า deck น้ำกับ deck ไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นมาติด meta นั่นหมายความว่า deck หญ้าเนี่ยก็สามารถที่จะลักไก่เอามาใช้เล่นใน patch นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และมันเล่นได้ดีด้วยครับ เพราะว่ามีการ์ดใบใหม่มาช่วยอัปเกรดทำให้ deck เนี่ยน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
No is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ deck มัสเคเนียกับจูเนเปอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นมัสเคเนียสองชุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จูเนเปอร์เนี่ยหนึ่งชุด ที่เพิ่มเติมก็คือจะมีเซเลบี้ใบใหม่นะครับ เพิ่มเข้ามาเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน แต่ว่าอธิบายคร่าวๆแบบนี้เนี่ยไม่จุใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดู list การ์ดแบบเต็มๆกันดีกว่า อย่างที่บอกไปครับว่าจะมีมัสเคเนียนะครับเป็นจำนวน สอง ชุดด้วยกัน โดยจะใส่ร่างสองนะครับเข้ามาเป็นจำนวน สอง ใบ ร่างหนึ่งครับเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ แล้วก็เนียวฮะนะครับเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน จูเนเปอร์ครับจะใส่ร่าง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม เข้ามาเลยนะครับอย่างละ หนึ่ง ชุด แล้วก็เพิ่มเซเลบี้เข้ามาสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ความสามารถของเซเลบี้ก็คือเซเลบี้เนี่ยจะมีความสามารถในการย้อนร่างวิวัฒนาการนะครับของฝั่งตรงข้ามได้เป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะครับหลังจากที่เราสร้างความเสียหาย แต่ว่าจะต้องเป็นการ์ด Pokemon ที่เป็นร่างวิวัฒนาการเท่านั้นนะ ถ้าเป็นพวก basic Pokemon เนี่ยก็จะไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ ข้อดีก็คือหากเราสร้างความเสียหายกับการ์ดใบนั้นไว้ก่อนแล้ว และความเสียหายเนี่ยมันเกินกว่าพลังชีวิตของ Pokemon ที่เราจะทำการย้อนวิวัฒนาการไป อาจจะเป็นร่างสองหรือว่าร่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้หลังจากที่ย้อนวิวัฒนาการเนี่ยร่างหนึ่งก็จะถูกจัดการไปเลย หรือไม่นะครับ ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆ deck นะครับเขาจะไม่ชอบใส่ร่างสองมา เขาจะใส่เป็นร่างหนึ่ง candy แล้วก็ร่างสามใช่ไหมถ้าเราย้อนวิวัฒนาการคือเขาเสีย candy ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่มีร่างสองสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะ evo เป็นร่างสามได้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างปั่นป่วนพอสมควร แต่ว่า ผมขอพูดไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ อย่าคาดหวังกับเซเลบี้มาก เพราะด้วยความที่ patch นี้เนี่ยมันเป็น patch ที่คนยังคงใช้ Pokemon ร่างหนึ่งเยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะในกระดาน meta เนี่ยกิลาติน่าดาร์กไล เอ่อไลโคนะครับซุยคูนเอนเต้แล้วก็อีกหลายๆใบเนี่ยเป็น Pokemon ร่างหนึ่งโอกาสที่เราจะเจอ Pokemon ร่างสองหรือว่าร่างสามเนี่ยอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ อย่างมากก็อาจจะเจอเป็นเอฟี่นิมเฟียนะครับแล้วก็อาจจะมีร่างสามพวกลิซาดอนหรือว่าเกโคงะอะไรเงี้ยหลุดมาบ้างอ่ะถ้าเป็นจังหวะแบบนั้นก็น่าจะยังพอมีจังหวะให้ได้ใช้เซเลบี้แต่คิดว่าภาษีของเซเลบี้เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาในช่วง patch ถึงสอง patch ข้างหน้า โดยเฉพาะ patch Pokemon เมกาเนี่ยผมพอจะเดาทางออกเลยว่าเซเลบี้น่าจะเป็นหนึ่งในการ์ดที่น่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้นะครับในส่วนของ combo มัสเคอร์เนียกับจูเนเปอร์คงไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่าในช่วง สองสาม patch ที่ผ่านมาเราทำ deck showcase ของ deck นี้เนี่ยไปค่อนข้างเยอะพอสมควร หลายๆคนก็น่าจะเล่น deck นี้ได้อย่างชำนาญแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการ์ด item แล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับซึ่งจะแตกต่างจากเดิมไปพอสมควร ก็จะมีโปเกบอลครับเป็นจำนวนสองใบ มี Rare Candy นะครับเป็นจำนวนสองใบผ้าคลุมสำหรับ Pokemon หญ้าครับหนึ่งใบ Memory Light ครับเป็นจำนวนหนึ่งใบ ถามว่า Memory Light เอามาทำไมนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีบางคนครับที่น่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ประมาณว่าเราได้เล่นเป็นคนแรกใช่ไหมแล้วเราก็ติดจี้ช้ากว่าเพื่อน ทีนี้เนี่ยในจังหวะที่เราอาจจะใช้มัสเคอร์เนียบน Active Zone อยู่ แต่ว่าเราก็ทำจูเนเปอร์ไว้บน bench บ้าง ทีนี้เนี่ยถ้าเอ่อมัสเคอร์เนียเนี่ยถูกจัดการก่อนที่เราจะติดสองจี้ให้กับจูเนเปอร์ได้ เอาง่ายๆว่าเราติดจี้ให้กับจูเนเปอร์ได้มากสุดประมาณเม็ดหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความเสียหายไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ Memory Light ครับติดให้กับจูเนเปอร์แล้วก็ใช้ Move สองนะครับของเอ่อร่างสองเนี่ยสร้างความเสียหายอาจจะสร้างความเสียหายให้กับแนวหลัง หรือว่าจะสร้างความเสียหายให้กับการ์ดที่อยู่บน Active Zone เอ่อซึ่งก็น่าจะได้รับความเสียหายเป็นอย่างหนักจากมัสเคอร์เนียมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งผมว่า combo นี้เนี่ยมันค่อนข้างดีเลย อย่างน้อยใน turn นั้นเรายังพอทำอะไรได้บ้าง ดีกว่ากดจบ turn ไปเฉยๆ โดยที่ไม่ทำ damage อะไรเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะใช้ Memory Light ก็อย่าลืมนะว่าเราจะต้องทำการ Evo ตามปกติ นั่นหมายความว่าเราจะต้อง Evo จากร่างหนึ่งมาสู่ร่างสอง ร่างสองมาสู่ร่างสามนั่นเอง ถ้า Evo ด้วย Rare Candy เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ท่าโจมตีของร่างสองได้ แต่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นการใช้ท่าโจมตีของร่างหนึ่งแทนนั่นเองครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น Professor Research ครับสองใบ เอริกา จิโอวานี่ แล้วก็ไซรัสอีกหนึ่งใบด้วยกัน บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ เราใส่จูเนเปอร์มา เราจำเป็นที่จะต้องใส่ไซรัสหรอ คือในหลาย ๆ ครั้งอะครับ บางทีเราทำจูเนเปอร์ไม่ทัน เพราะว่าใส่มาแค่ชุดเดียวเนาะ เราก็อาจจะใช้ไซรัสนะครับ ดึงการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench มาเพื่อให้ออมัสเคอร์เนียเนี่ยสร้างความเสียหายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าใส่ไซรัสมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้เลย จะเปลี่ยนไปเป็นการ์ดใบอื่นก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ จะเอ่อใส่การ์ดเทรนเนอร์ของจูเนเปอร์เพื่อเพิ่ม damage หรือว่าจะใส่เอริกามาเป็นจำนวน สอง ใบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย และนี่นะครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดของมัสเคอร์เนียกับจูเนเปอร์ใน patch ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Secluded Spring นั่นเอง ซึ่งลักษณะการเล่นเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับกับช่วงของ Deck Showcase ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆแวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้น เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู สาม แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ โอเค เปิดด้วยเนียวฮะ ดีเสมอ จริงๆนะ อุ๊ฟ เหมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองสาม แพทที่แล้วอะ <laughs> โดน one hit ง่ายๆเลยนะเนี่ย ติดอยู่นิดเดียวเราได้เล่นเป็นคนแรกเสียดายจัง จบ turn ครับ กิลาติน่ามาแล้วว่ะ แต่เราน่าจะทำทันอยู่มั้งหรือเปล่านะ ไม่รู้ดูก่อน อ่า จะโดนซาบีน่าไหม ผมว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องใช้จั่วการ์ดละ เอาจริงๆ เพราะว่าผมว่าการ์ดเรา เรามีครบแล้วอะ ไป อีโวเลย ตาหน้าไม่รอดแน่ ดาร์กไล หนีให้ทันละกันจบ turn ครับ ดาร์กไลอีกใบอย่างนั้นเหรอ โอเค เขาใช้การ์ดถอยไม่ได้ละ เพราะผมคิดว่า deck นี้เขาน่าจะเอา Leaf มาไม่น่าเอา X Speed มาหรอก เห็นไหม ย้ายไปใช้ใบหลังแทน แล้วก็ชาร์จี้กิลาติน่า แต่กิลาติน่ายังไม่พร้อมเล่นนะ ต้องชาร์จี้ตาหน้าอีก turn หนึ่ง ผมว่ายังไงตานี้เราน่าจะชนะนะ เท่ากับว่า เท่ากับว่ารอบเนี้ย เราน่าจะไม่ได้ใช้เซเลบี้ เพราะว่ามาเจอ basic เนี่ย อย่างที่บอกแหละ คือผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาเว้ย มันยังไม่ถึงเวลาของเซเลบี้ เพราะ patch นี้คนยังเล่น Pokemon ร่างหนึ่งกันเยอะอยู่ หลักๆก็เลยเน้นใช้เป็น เนียวฮะ มัสเคอร์เนีย กับจูเนเปอร์ไปก่อนนะครับ จริงๆ patch เนี้ย deck พืชเล่นได้นะ เพราะว่า patch เนี้ยมันเป็น patch ของเอ่อ Pokemon น้ำกับไฟฟ้านะครับ ไฟจะไม่ค่อยเห็นละ ลิซาเดิงลิซาดอนอะไรไปหายหมด <laughs> โอ้ แต่ตาหน้า อูฟ ไซลัส ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีผล แต่จูเนเปอร์ ได้ จูเนเปอร์ ขึ้นไปลาดได้ครับ ตานี้เราใช้เหนียวหาตี อ่ะ <laughs> ฝั่งนั้นกำหมัดนะ เออ ฝั่งนั้นกำหมัดนะ โดนตัดไปแล้วยังจะจั่วได้อีก อ่ะ มัสคือเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับ จะตุยไปก็ไม่เป็นไร อืม มีเพอร์ชงเพอร์ชั่นไม่พอหรอกนะ บอกเลย อ่า อ่ะ จี จี ครับ เห็นปะ จริงๆ deck เนี้ยมันเป็น deck counter กิลาติน่าดาร์กไลท์นะ แต่ว่าพอสอง patch ก่อนหน้าเนี้ย deck ไฟมันมา deck นี้ก็เลยมีปัญหานะครับ ในขณะที่กิลาติน่าดาร์กไลท์แม่งยังยังอยู่ดี <laughs> จีจี้ หมับเขาให้ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่มาเจอกับผม อ่า เป็นมาสเคอร์เนียครับ ที่ได้ เอ็ม วี พี ไป
A few moments later.
แต่ patch เนี้ย เวลาจะเล่นน่ะ แนะนำให้วางการ์ดใบแรกก่อนนะ โดยเฉพาะแบบถ้าไปเจอจี้น้ำอะไรอย่างเงี้ย วางใบแรกก่อนเลย โอ้โอ deck อะไรเอ่ย แบ็กกี้เหรอ แล้วการ์ดทองเขาฉ่ำมาก Professor อ่ะ โอเค นึกว่าจะโดนรีมือซะละ โปเกบอลไหมครับ เซเลบี นี่จั่วได้ร่างวิวัฒนาการอะไรก็อีโวได้หมดเลยนะ แต่ว่าอยากจั่วได้มัสเคอร์เนีย ถ้าจั่วได้มัสเคอร์เนียสนุกแน่ นี่ไง อีโวเป็นแบ็กกี้มาเลยค่ะ อีโวปุ๊บตีปั๊บแบบบอกเลย ผมเริ่มจะประสาทกินละ คือเข้าใจปะ เวลาแบบโรงเรียนข้างบ้านมันมีกีฬาสี แล้วเวลาเด็กตีกลองอ่ะ มันตีด้วยจังหวะเดียวซ้ำๆอ่ะ แล้วมันเหมือนแบบมัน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 กดประสาทอ่ะ ตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลองลองลองใครใส่หูฟังน่าจะได้ยินนะ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ professor ครับ ถ้าไม่ อีโว ยังไงก็ตุยอยู่ดี เพราะว่าเราตีหกสิบ แต่ถ้า อีโว ก็โดน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ สิ เก็บไปหนึ่งน็อกครับ คือเปิดมาเหมือนการ์ดจะดีนะ แต่ก็ยังไม่ดี <laughs> อ่า สงสัยตานี้จะได้ใช้เซเลบี้ว่ะทุกคน แต่ถ้าเราติดจี้เลยเขาก็จะกลัวเราปะ เอริกา ไม่แน่หรอกเผลอๆ ตาเนี้ยถ้าผมใช้ จิโอวานี่อ่ะ เขาน่าจะกดยอมแพ้เลยก็ได้นะ <laughs> เจ็ดสิบ damage พอดีเป๊ะ ไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อีโว ได้อะ หรือว่าเอามาวัดดวง ในมืออาจจะมีอะไรบางอย่าง อาจจะ candy อันนี้แม่ง อีโว จริงด้วย What the fuck เดี๋ยวเราใช้เนียวฮะตีก่อน เพราะยังไงเขาก็ one hit เราไม่ได้อยู่แล้วนี่ แต่ติดพิษก็เจ็บอยู่นะนี่ โคแบทแม่งไม่แพ้ ไม่ไม่แพ้ยาด้วย แพ้ต่อสู้ จีโอวานี่ นี่เราโดน แปดสิบ damage แล้วก็ติดพิษอีก ยี่สิบ เหลือ ยี่สิบ คุณพระ กดจบ turn โดนอีก ยี่สิบ คุณแพะ ฮิวไปก็ไม่รอดปะ เอาจริงๆ เอ่อ ผมฮิว ห้าสิบ จะเป็น เก้าสิบ ใช่ปะ แต่ตอนนี้เขาทำ damage ประมาณ ร้อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นใช้ Professor ดีกว่า โอ้โอ โอ้โอ อ่ะ เขาจะสู้ยังไง เด็กที่มือดีขนาดนี้เป็นของคุณนะ ปึ้ง <laughs> แต่เขาก็ ยอมรับในความดิ้นรนของเขานะ ต่อให้ใช้ ลิเลียก็ไม่ไม่รอดนะ ใช่ปะร้อยหนึ่ง ทิกทอกทิกทอก โอ้ใช้คุณจอยฮะ ไป นึกว่าจะไม่ได้ใช้เซเลบี้ซะละ เซเลบี้ตีสี่สิบก็จริงนะ แต่ว่าพอย้อนร่างวิวัฒนาการอะร่างหนึ่งมันรับความเสียหายขนาดนั้นไม่ไหวเว้ย เขาก็จะแบบว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไป ปึ้ง เออ เนี่ยเลือดติดลบเห็นปะ เรียบร้อยครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนียวฮะและมัสเคอร์เนียช่วงต้นเกมมากๆเลยนะครับ จริงๆการ์ดใบนี้ยังถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดอยู่นะ เพราะว่าอย่างเนียวฮะนี่เขาก็มีความสามารถในการจั่วการ์ด Pokemon ช่วงต้นเกมใช่ปะทีเนี้ยพอจั่วการ์ด Pokemon ครบแล้วอ่ะกลางถึง late game ยังไงมันมีแต่การ์ด support ที่เราจำเป็นต้องใช้ทั้งนั้นไง เออส่วนมัสเคอร์เนีย patch นี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ที่ดีครับ เพราะว่าคนกลับมาเล่นการ์ด อี เอ็กซ์ กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็การ์ด อี เอ็กซ์ ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะมีพลังชีวิตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่ง เนียวฮะเก็บได้สบายๆอ่ะ เออ
A few minutes later.
ไป อุ๊ย ซุยคูน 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 อาจจะต้องรีบจั่วให้ได้ candy นะเนี่ย ใช้ Professor ถ้าเขาจะเก็บเนียวฮะเราจริงๆเขาต้องใช้เวลาสอง turn ด้วยซ้ำเพราะว่าเราเริ่มก่อนไง แต่ว่านี่แหละปัญหาคือเกโคงะนี่แหละนะครับ แต่ใจนึงก็ยังอยากวาง นกฮูกอยู่นะ วางดีไหม วางหน่อยแล้วกัน ยังไม่วางดีกว่า เพราะต่อให้วางไป กว่าเราจะจั่วได้อะไรมันจนครบมันก็คง ปะ เพราะเขาทำ damage ได้มากสุด หกสิบอะใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาวางการ์ดจนครบอะ แต่ถ้าเขามีกูสมาล่ะ เราคงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกมั้งปะ <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้เลย พูดคำนี้ทีไรกูซวยทุกที เขายังตีไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องติดจี้อีก โอ้ย มาแล้วว่ะ โห เนี่ย ดวงดีเกิน เวลาเจอคนเล่นซุยคูนแล้วทำเก็บโคงะได้ไวนี่คือโคตรแบบน่ารำคาญเลยอะ แต่พอเราเล่นน่ะ โอ้โห กว่าจะทำได้นู่นน่ะ เกือบจบเกม เก็บโคงะ <laughs> แค่ดี ไป โอ้ เสีย เออ เสียดายเราไม่มีไอ้นี่เนาะ เสียดายเราไม่มี จิโอวานี่นะครับ ถ้าเรามี จิโอวานี่ เราจะ one hit ได้เลย เนี่ย เราทำ damage ได้แค่ร้อยสามสิบไง ปะ เขาทำ damage ได้เท่าไหร่ พวกเนี้ยมันจะชอบกักการ์ดเว้ย มันจะไม่ชอบวางการ์ด Pokemon แบบเป็น feel ว่าเซอร์ไพรส์ พอถึงเวลาจะตีค่อยวางการ์ดอะไรอย่างเงี้ย หลอกให้เขาตายใจว่า เอ้ย เราตีได้แค่นู้นแค่นี้นะ โดนตัดการ์ดก็จะรู้สึก โดน red card เข้าไปทีร้องนะคะ ผมว่าเขาน่าจะถอยปะ ถ้าติดมันก็ตีไม่คุ้มอ่ะ ตีแค่เท่าไหร่เอง สี่สิบ damage ถอยเหอะ จริงๆ <laughs> อ่ะ คิดหนักเลย เอ่อ ถ้าเซเลบี้ตีใส่ อี เอ็กซ์ แล้วถอดร่าง Evo เราจะได้กี่แต้มครับ ได้หนึ่งแต้มครับ เพราะว่าการ์ดที่เราตีสร้างความเสียหายไปอ่ะ เป็นร่าง basic ซึ่งเป็นร่างหนึ่ง ถ้าการ์ดใบนั้นไม่ได้เป็น อี เอ็กซ์ เราก็ได้แค่หนึ่งแต้ม การ์ด อี เอ็กซ์ อาจจะถูกส่งกลับเข้าไปในมือ มันหมายความว่าเราไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับการ์ด อี เอ็กซ์ ใบนั้น อืม นั่นแหละก็อาจจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้คือเขาปล่อยจอยแล้วใช่ปะ <laughs> เอ้ย ลืม เออ รู้งี้แม่งน่าติดจี้ให้เซเลบี้เนาะ ไม่เป็นไร ไป เพราะยังไงติดจี้ให้เซเลบี้ไปย้อนวิวัฒนาการก็ยังไม่สามารถเก็บหนึ่งน็อกได้อยู่ดี เพราะว่ากบมันมีเลือดหกสิบปะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไงกบมันมีเลือดหกสิบ เราตีได้แค่สี่สิบ อ่า แต่นี้ก็ตีแรงนะ แปดสิบ ตาหน้าอาจจะต้องยอมเสีย เราตีได้แค่หกสิบเองไง แต่นั่นแหละ พอ พอ อู้ เอริกะมาว่ะ ฮิวเลยแล้วกัน ยื้อเกมสักหน่อย ไป้าย ปัง เนี่ย ถ้าเขา ถ้าเขาไม่มีฮิวอ่ะ ตาหน้าเราเอาเซเลบี้ขึ้นตีได้เลยเว้ย การ์ดจะเยอะไปไหน นี่ขนาดแบบไม่ค่อยได้มีการ์ดช่วยจั่วอะไรเท่าไหร่นะเนี่ย อ้าว ดันมีฮิวซะงั้น แต่ก็ยังไม่พอปะ เท่ากับว่าตอนนี้โดน ยี่สิบ damage ถ้าเราขึ้นไปตี สี่สิบ ก็ ก็ยังได้หนึ่งน็อกอยู่ดีนะเว้ย เราต้องคิดเลือดของ ของ เอ่อ คิโรมัสึไง ลาก่อนนะ มัสเคอเนีย แต่จริงๆ มัสเคอเนียคือใช้คุ้มแล้วนะ ทำสองน็อกให้เราได้แบบว่าตุยไปก็ไม่เสียดายอะไร บายบาย ปึ้ง ย้อนวิทนาการ เลือดหมด อ่ะ จบครับผม นึกว่าจะไม่ค่อยได้ใช้เซเลบี้ซะแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเออก็ยังมีจังหวะให้ได้ใช้อยู่ คืออย่างที่บอกไปเนาะว่า deck หญ้ามันสามารถเอามาใช้เล่นใน patch นี้ได้ เพราะว่า patch นี้เราจะเห็นว่า deck ไฟมันหายไปนะครับ patch นี้ที่เด่นๆเลยจะเป็นน้ำกับไฟฟ้า มันก็เหมือนเป็นโอกาสอันดีที่เราจะแบบลักไก่เอาหญ้ากลับมาเล่น แล้ว deck เนี้ยจริงๆมันเป็น deck ที่ดีมากนะ มันเป็น deck ที่หนึ่งมันสามารถสู้แบบพวก meta ปัจจุบันได้ดีมาก เพราะด้วยความที่มัสเคอร์เนียมันตี หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้ามันติด จิโอวานี่สักหน่อยอ่ะ มันสามารถเก็บพวกแบบการ์ด อี เอ็กซ์ ที่เลือด หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะได้แบบเยอะมากนะครับ แก๊ง อีบุย เอฟี่ นิมเฟีย อย่างเงี้ยใช่ปะเอ่อ ดาร์กไลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกเซตสามหมาที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ซุยคูน ไลโค เอนเต้ อย่างเงี้ยเก็บได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะขยับไปตีพวกเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ คุณก็อาจจะเปลี่ยนจาก เจโอวานี่ไปเป็นเลสก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือการมาของเซเลบี้นะครับ ถามว่าทำไมเซเลบี้ถึงเหมาะกับ deck นี้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย deck เนี้ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเอามาใช้เคาน์เตอร์แบบพวกการ์ด อี เอ็กซ์ พวก deck meta อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ การมาของเซเลบี้อ่ะมันก็ทำให้เราสามารถที่จะทำให้ deck ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ counter deck meta ยิ่งมีประสิทธิภาพ ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ผมยังขอย้ำคำเดิมว่า patch เนี้ยอาจจะยังไม่ใช่ patch ของเซเลบี้ซะทีเดียว เพราะว่า patch เนี้ยมันยังเป็น patch ที่ ส่วนใหญ่คนนิยมเล่น เอ่อ basic Pokemon ซะมากกว่า มีไปไหนบ้าง ก็กิลาติน่าดาร์กไลใช่ปะ ซุยคูนไลโค เอนเต้ แล้วก็ อีกหลายๆใบอะก็อาจจะมี Ho-Oh Lugia อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า patch นี้คนยังเล่นเยอะกันอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพวกร่างวิวัฒนาการก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเนาะ ก็พวกแก๊งอีบุยนี่ก็ยังถือว่าเป็นร่างวิวัฒนาการอยู่นะครับ แล้วก็พวกร่างสามอะ patch นี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีให้เห็นบ้างที่แน่ๆ แล้วก็เก็กโคงะใช่ปะเออ นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่คิดถึง deck ย่าคิดถึงเนียวฮะ คิดถึงมัสเคอร์เนีย คิดถึงจูไนเปอร์ แล้วก็อยากจะลองหยิบเอาเซเลบี้ซึ่งก็ดูจะเป็นการที่ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีมาใช้งาน ถือว่าเป็นการซ้อมมือในตอนที่ patch Mega อัปเดตเข้ามานะครับ ผมว่าเซเลบี้เนี่ยได้ใช้งานแน่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ซ้อมมือไปก่อนละกัน เออ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ deck นี้